Garmin Coach ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายการวิ่ง ด้วยแผนการฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพที่ออกแบบมาสำหรับทุกระดับประสบการณ์ มาตั้งค่าในแอป Garmin Connect บนสมาร์ทโฟนที่เข้ากันได้ของคุณกัน ในการเริ่มต้นให้เปิดแอป Garmin Connect แตะมากขึ้นจากหน้าจอหลัก เลือกการฝึกและการวางแผน ที่นี่เลือกแผน Garmin Coach ถัดไปคุณสามารถเลือกฝึกซ้อมสำหรับกิจกรรม บรรลุความสำเร็จครั้งสำคัญหรือเพิ่มความฟิต มาดูแต่ละตัวเลือกกัน ขั้นแรกให้เลือก ฝึกซ้อมสำหรับกิจกรรม จากนั้นยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข คุณจะเห็น2ตัวเลือกสำหรับนักวิ่งให้แตะการวิ่ง ตอนนี้ได้เวลาตั้งเป้าหมายของคุณ กำหนดระยะทางเฉลี่ยต่อสัปดาห์และเพศเฉลี่ยของคุณ จากนั้นเลือกถัดไป ตอนนี้เลือกระยะทางที่คุณกำลังฝึกซ้อม ซึ่งรวมถึง 5K 10K ฮาล์ฟมาราธอน มาราธอน หรือระยะทางอื่นๆ เลือกระยะทางที่คุณต้องการ จากนั้นแตะถัดไป หลังจากที่คุณเลือกระยะทางแล้ว คุณสามารถเลือกเป้าหมายสำหรับระยะทางนั้นได้สำหรับ 5K คุณสามารถฝึกได้ทั้งสำหรับการผสมผสานระหว่างการวิ่งและการเดิน วิ่งอย่างเดียวหรือวิ่งด้วยเป้าหมายเวลาสำหรับระยะทางอื่นๆ คุณสามารถเลือกเสร็จสิ้นหรือจบด้วยเป้าหมายเวลา จากนั้นแตะถัดไป ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่เลือก คุณอาจถูกนำไปยังรายการแผนการฝึกของคุณโดยตรง หากคุณเลือกตัวเลือกที่มีเป้าหมายเวลา จากนั้นคุณจะป้อนเพสและเวลาเป้าหมายของคุณ ตอนนี้เลือกแผน Garmin Coach ที่เหมาะกับความต้องการของคุณมากที่สุด จากนั้นเลือกตั้งค่าแผน หลังจากเลือกแผน Garmin Coach ของคุณแล้ว คุณจะสร้างตารางเวลาที่เหมาะกับคุณที่สุด ซึ่งรวมถึงจำนวนวันต่อสัปดาห์ที่คุณสามารถฝึกได้ และวันไหนที่คุณต้องการสำหรับระยะยาว เมื่อเสร็จแล้วให้แตะถัดไป ตอนนี้เลือกค้นหาการแข่งขัน จากนั้นเลือกกิจกรรมที่คุณต้องการฝึก จากนั้นเลือกเพิ่มในแผน เลือกตั้งเป็นการฝึกหลัก หากคุณต้องการทำให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการฝึกหลักของคุณ เมื่อกำหนดการและเพิ่มกิจกรรมของคุณแล้ว คุณสามารถตรวจสอบแผนของคุณและแก้ไขรายละเอียดหากจำเป็น เมื่อเสร็จแล้วให้แตะสร้างแผน คุณจะสามารถดูภาพรวมของแผนของคุณ ตารางการออกกำลังกายเมตริกการฝึกและอื่นๆ กลับไปที่เป้าหมายเหล่านั้นในหน้าแผนโค้ช Garmin สมมติว่าคุณมีเหตุการณ์สำคัญส่วนตัวอยู่ในใจ เลือกตัวเลือกบรรลุความสำเร็จครั้งสำคัญ จากนั้นตั้งเป้าหมายของคุณโดยเลือกกีฬา และทำตามขั้นตอนเดียวกันกับขั้นตอนก่อนหน้า หากคุณไม่มีเหตุการณ์หรือเหตุการณ์สำคัญที่เฉพาะเจาะจงในใจ Garmin Coach ยังคงสามารถช่วยคุณปรับปรุงสมรรถภาพโดยรวมของคุณได้ ในกรณีนี้ให้เลือกเพิ่มความฟิตจากหน้าแผนโค้ช Garmin สำหรับนักวิ่งสิ่งนี้จะช่วยให้คุณเลือก Garmin Coach วิ่งเป็นแผนการฝึก Garmin Coach ของคุณ คุณยังสามารถดูการออกกำลังกายที่กำลังจะมาถึงในรายงานตอนเช้าของคุณ หรือภายใต้ภาพรวม Garmin Coach บนสมาร์ทวอทช์ของคุณ และนั่นคือทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าแผน Garmin Coach ของคุณ สิ่งที่เหลืออยู่คือการเริ่มต้นการฝึกซ้อมและบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมโปรดไปที่ support.garmin.com